<coughs> ขอโทษงานนิดเดียว เอาสิร้องเพลงน้ำท่วมสู่ฟังอยู่เนาะ เสียงยังบ่คักปานใด
One, two, yeah. One.
ประเภทแล้วก็ถ่ายรูปอยู่
One, two, check, yeah. One, two, yeah. One. One, two, yeah. Check. Yeah, one, two.
น้ำท่วมน้องว่า
One,
ดีก
two, three.
ว่าฝนแล้งพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า
Two, two.
น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านเรือนมีแต่คราบน้ำตา ปีนี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคอสายสอง ลองท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง เสียงพายุก้องเหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน พอต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ที่ประจวบคีรีขันธ์เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ล่มไร่แตงก็จมเสียหายไปทั่ว พี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำ พี่คิดสาวคำ ปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักครา
Yeah, 1, 2, check.
ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา
Yeah, 1, 2.
ไม่มามองพี่บ้างเลย
Two, yeah. Two, yeah, check. 1, 2.
บริเวณ winery มีคอนเสิร์ตเดี๋ยวแมลงนี่ <laughs> น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดสาวคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่าน้องอยู่บ้านดอนเชียงใหม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตาไม่มามองพี่บ้างเลย Hello สบายดีสบายดีอากาศอบอ้าวเด้อเว้ย พอจบไปแล้วเนาะมาในเพลงน้ำท่วมเอาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนมื้อนี้ก็พากันมาย่างลิ้นอยู่แถวเพิ่นเลยอันแถว winery อยู่ Temecula นี่แหละโอ้อากาศดีเด้อมื้อนี้ประเภทเรายังในรถอยู่แถวนี้มันแถว wine เบิดเลยนะสีปลาย wine แดดร้อนเฮาสบายดีเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดคนพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลหม้องนี้มันเป็นหม้องอันน่ะเขาเฮ็ดไวน์เฮ็ดเหล้าไวน์ว่าซั่นซะเนาะดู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 ขี่ออกจากกันดาวน์ทาวน์ Temecula ก็หม้อง10-15นาทีไปเด้อวันนี้สิร้องเพลงสู่ฟังเด้อร้องเพลงเสียงสดเนาะมาในเพลงน้ำท่วมจากผลงานชิ้นบแดงของพุทธสมัยสอนคีรีศรีประจวบพุ่นล่ะเพลงน้ำท่วมเนี่ยโอ้ตะกี้แต่น้อยนอนฟัง 4-5 โมงเช้ากระจายเครื่องห้องโลเนาะดังแต่ 4-5 โมงเช้าพุ่นแหละ <coughs> เนื้อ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 เปิดอันนะเสียงก่อน ขึ้นฮอดบ้านนะฟังเพลงนี้ขึ้นฮอดสถานใต้เมืองหาดทรายฟอง <coughs> เนื้อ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  คนสะเพชรแล้วนั่งอยู่ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่า น้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาปีนี้น้ำขึ้นบนหลังคาน้ำตาไหลคอสายโซน น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกลองเหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจนเหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว ถึงนาก็ร่มไร่แตงก็จมเสียหายไปทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัวหมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดสาวคำปล่อยให้น้ำท่วมบ้านดีกว่า พี่น้องอยู่บ้านดอนเชียงใหม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตาไม่มามองพี่บ้างเลย ขึ้นฮอดเนาะขึ้นฮอดบ้านเด้อ น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดสาวคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตาไม่มามองพี่บ้างเลย ย่างไปหาสาวเพชรก่อน เอาจบไปแล้วเนาะมาในเพลงน้ำท่วมเนาะ สมัยแต่น้อยเนี่ยโอ้ยฟังเพลงนี้เกิดฮอดหา เกิดฮอดI mean สมัยแต่น้อยฟังเพลงนี้แต่ 4-5 โมงเช้าพุ่น เสียงกระจาย ฟังโลดังวีดวีดยามเช้า เอาสิลำก่อนสู่ฟังเอิ้น น้องใส่หม้อหนึ่ง ละไป อยู่ใส่ละแฟน อาย ละคน ฮักเจ้าแปรตายยังคิดฮอดอยู่คือ เก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามขาดเจ้าอยู่ไกล ปลอบใจไว้ว่าให้ทน ละกลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งนอนหลายหน ลอยเป็นมนต์ไปโดนใจ เจ้าอยู่ใส่ ให้คืน บ้าน โอ้บริเวณ แม่นมักละแซงบ่ได้นี่ <coughs> วันเดือนเรือนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลา ปล่อยอ้ายต้มขมขื่น ไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาหนองอื่น ละเมอเพ้ออยู่ทุกคืน คอยนางย่านกันใจตาย โบราณเก่างัวควายหาย เคล็ดลับบอกไว้ให้เอิ้นหาทางหม้อนึ่ง ยามพอเคยเป็นที่พึ่ง เอิ้นใส่หม้อนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านไปฝนโดนนานไปพร้อมผ้าป่ายังบ่เห็นบ่ดามาหาอ้ายผู้คอย ไปมิดจอยปานพอเอียนลงตม เข้าสังคมเป็นหล่นลงสายใดอยู่ใส่นอเจ้า อ้ายทนเหงาได้นอนมือไกลหน้า คนที่เคยสบตาก็ยังท่าเจ้าอยู่ น้ำตาคูใส่แก้มสะเทือนเข้าใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนหนอคนรักเรา สืบถามดูข่าวข่าว คนไกลๆก็ไร้วี่แวว เหลือเพียงขี้ผึ้งคือหม้อนึ่งขอได้เอิ้นแอ่ว สุดท้ายอ้ายหมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมา มืดปานคำตาเหลือแค่เพียงปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตา อยากให้เธอหวนคืนกลับมา ช้านะแฟน พร้อมอาแขนรอ ก้มหน้าใส่หม้อนึ่ง อ้ายเอิ้นถึงเจ้าวอนวอน นกกาเริ่มขึ้นคอนกลับรังนอน ตอนยามเย็น อยู่ใสละแฟนอ้าย คิดฮอดหลาย อ้ายอยากเห็น ฮู้บ่เจ้าจำเป็น ต่อใจอ้ายหลายคำแพง คิดฮอดเจ้าหลายๆ ฮักแปรตาย ฮักแพงแพง อยู่ใสน้อคำแพง อ้ายทนเหงา ยังเฝ้ารอ วันเดือนละเลือน พ.ศ. ใด วันเดือนละเลือน พ.ศ. ใด แต่ทางหัวใจอ้ายบ่เลื่อนตำแหน่ง ความฮักความแพงยังมีให้เจ้า คือเขาบ่เปลี่ยนไป อ้ายเอิ้นใส่หม้อนึ่งหาเช้าค่ำ เอิ้นนำนำให้เจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอ นั่นคืออ้าย นั่นคืออ้าย Wow, it's nice. Really nice. Yeah. ເອົາ ຈົບໄປແລ້ວເນາະ ມາໃນກອນເພງ ເອີ້ນນ້ອງໃສ່ໝໍ້ໜຶ້ງ. ເອົາ ຊິລຳລອງສູ່ຟັງເດີ. ກອນນີ້ແມ່ນກອນ ປ.ສະຫຼາດເນາະ ອາຈານ ປ.ສະຫຼາດ ຕາມນ້ອງທົ່ວແດນອີສານເນາະ. ກອນນີ້ກໍ ໂອ້ ແຕ່ສະໄໝແຕ່ນ້ອຍພຸ້ນ ພາກັນຮ້ອງລຳຢູ່ແຖວວັດໜອງຄຳແສນເດ້ ໂຕນີ້ກໍໄດ້. ພຸ້ນລະ ຂຶ້ນຮອດຫາບ້ານເນາະ ຟັງລັບລະ. ໂອເຄ ready.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วม ฟ้าห้องโยล เยลง้อยโพย กังกบสอ เดลนา แล้วบัดนี้บุญบ่มีสิบ่เห็นหน้าน้องเอาเสียงขอ ส่งพระนาง ส่ง พระนางโอ้ย โอ้ย ละนา อันนี้เทือนี่ปอสลาดอายสิได้ทองเด้อแฟนเด้อน้องอาแต่แดนเมืองเหนือสิลองลงนอเมืองใต้ หางไทยก็จนเกียงได้ยินเสียงเอิ้นวอนวอนในกรุงเทพพมหานครพี่กะวอนวอนเอิ้นหาน้องกะบ่มีลุมพินีคือจังมันบ่กว้างสนามหลวงบ่ได้กินทางเขาดินบ่นัดไว้พะนางน้องกะบ่มา พัทยาก็ลงแล้วบ่เห็นนางดอกลงแลนหาดบางแสนดงบักพร้าวมนเคยหาวกินสอน หรือว่าแก้วกำกอน สิคืนสู่เมืองอีสานพู้นแล้วพี่ก็ตามหานางบ่อนใดก็ตาค้าง ไปสุรินทร์ล้านสร้างบ่เห็นนางแก้มเปิ่นเวิลคำเอ้ยเห็นแต่สู้เพิ่นเอ๋ยเห็นแต่แฟนเพิ่นเอ๋ยสิเป็นหน้าใครสอนเมืองอุดรพี่ก็ไปหาน้องหานางอยู่งานทงบาลำวงพี่ก็ขึ้นหาน้องก็บ่มี สายโศกียืนให้ แสนอาลัยเอ๋ยอายกะจมพระนาง เอ๋ย โอ้ยงานในธาตุพนมบ่เห็นมาดอกนางไหวก็เลยห้องพองอยากอาย อยากนี่เด้อยากสิไปฟังซ้ายอายไปนั่งอยู่ริมโขง กูแล้วคิดเห็นเด้คิดเห็นไทยเฮาหักสิฮอกันแต่ปานพุ่นแต่ว่าบุญของเราสั่นมองเห็นกันคนละฟังมีแต่ยังย่อยก่อยกันเกินน้ำตา กังก็เบิ่งแต่ฟ้าน้ำไหลพาอยู่ลุ่มโขงกูแล้ว เสื้อดวงจิตใจเฮาขาดกระเด็นไปแล้ว แต่หัวใจมันเป็นแป้วตามนางบ่หยุดหย่อนคำเอ้ยบุญบังไฟยโสธรหาจนสายอ่อนลาบ่เห็นน้องละกินไอ บุญบังไฟเขาจนแล้วเสียงแซวแซวสาวบ้านเพิ่นตาวสาวพระคุณคู่มันพื้นบ้านครูสุคนฝนกะลินอาบย้อยห้อยกาบสิเป็นกอย พี่สิไปยืนคอยบ่นใดสิเห็นน้องเมิดเสียงกองเสียงค้องสิลงนากาวานคำเอ้ยพี่สิไปท่าอยู่บ้านบ่เห็นน้องแม่นเต้ามาเด้ละนางโอ้โอ้โอ้ยละนา อ้าวจบไปด้วยความสวยงามเนาะอู้แดดฮ้อนแดดมื้อนี้บ่เป็นหยังเสียงก็โอเคอยู่ซั่นดอกหว่าพากันย่างเละลิ้นอยู่แถวนี้ล่ะ It's very nice area.
There's gift shop in there.
Okay, all right, we are here at the journey. Not journey, <laughs> no. What I said journey, no. This winery.
Oh, it's Temecula wine.
Come on, yeah. <laughs> I said journey, no. Wow, that's nice. How much?
I don't know.
Yeah. What is that's and what is it called? Chocolate, right?
Oh, it's a candle. It's what? Wine bottle candle.
Bottle. Oh.
Make a piece.
Uh-huh. Da, da, da. เอาสเก็ตเราเป็นอะไร Where are you?
Hello.
The hell?
ມາເພງສຸດທ້າຍແມ່ນເພງອັນງາມເມືອງລາວເນາະ ຊິຮ້ອງເພງລາວສູ່ຟັງບັດນີ້ ເມກລອຍເໜືອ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 ໂຫ ເມກລອຍກະຈາຍສາຍລົມພັດເປົ່າ ງາມແທ້ເມືອງລາວ ແວວວາວສວຍສະດຸດຕາ ຜົ້ງສາລີຊຳເໜືອ ງາມເຫຼືອສຸດພັນລະນາ ອຸດົມໄຊບໍ່ແກ້ວນ້ຳພາ ປວງຊາວປະຊາ ມີສຸກທັງປວງ ເຂດແຄວ້ນແດນໃດຫາໃສທຽບທັນ ນ້ຳຂອງນ້ຳຄານ ປະສານປອບໃຈເມືອງຫຼວງ ໄຊຍະບຸລີ ທີ່ນີ້ຍັງຟັງໃນສວງ ວຽງຈັນຊຽງຂວາງ ຈາກມາແສນຫ່ວງຄືນນັ້ນ ລາຕີເລີເສກສັນ ວຽງຈັນນະຄອນຫຼວງ ໃຈຫຼາຍລ້ານດວງ ຂໍນ້ອມນະມັດສະການ ບໍລິຄຳໄຊຄຳມວນ ທົບທວນໃຫ້ໃຈໂສກສັນ ສະຫວັນນະເຂດຕິດສາລະວັນ ຕຳນານເມືອງໄດໂນເສົາ ຈຳປາເບັງຂາວ ເຊົາລາວພີ່ນ້ອງ ຄຶດຮອດເຊກອງ ນວນນ້ອງງາມແທ້ນໍເຈົ້າ ອັດຕະປືຢາເອີຍ ເຫັນແລ້ວອາຍຫາຍໂສກເສົ້າ ວອນພະອົງແສງເມືອງເກົ່າ ຄຽງຄູ່ເມືອງລາວຊົ່ວກາລະນານ ລາຕີເສກສັນວຽງຈັນນະຄອນຫຼວງ ໃຈຫຼາຍລ້ານດວງ ຂໍນ້ອມນະມັດສະການ ບໍລິຄຳໄຊຄຳມວນ ທົບທວນໃຫ້ໃຈເສກສັນ ສະຫວັນນະເຂດຕິດສາລະວັນ ຕຳນານເມືອງໄດໂນເສົາ จำปาเบ่งขาวเสาลาวพี่น้อง คือฮอดเสกอง นวลน้องงามแท้โนเจ้า อัตตปือยาเอ้ยเห็นแล้วอายหายโศกเศร้า วอนพระองค์แสงเมืองเก่าเคียงคู่เมืองลาวสัวกาลนาน เอาจบไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดีเบิดผู้คน I will see you guys next time.